สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เราก็จะมาตรวจพลังงานของคุณ ที่ร้ายกาจในสายตาของศัตรูที่มองมาเป็นเรื่องอะไร นะคุณนะที่มีความร้ายกาจในสายตาของศัตรูมองมาที่คุณเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะคุณร้ายกาจเรื่องอะไร ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ เราก็จะใช้ไพ่พรหมยานในการตรวจ จับพลังงานครูบาอาจารย์และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ช่วยเหลือคุณสนับสนุนคุณนะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น สำหรับคลิปนี้มีเมอร์คิวรีคนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำแอริสราศีเมษธาตุไฟ เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกร ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ ยูเรนัสธาตุลมมิถุนกุม เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี13 15 1 20 3 5 8 แล้วก็21นะคะ ไพ่พรหมยานที่เราจับได้เป็นพลังงานของคุณและเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ช่วยเหลือคุณ ปกป้องคุณนะคะได้ไพ่พระศิวะ อาจจะมีบางคนบางท่านที่นะนับถือศาสนาฮินดูหรือว่าเทพเจ้า นะคะก็จะมีพลังงานของพระศิวะนะคะหรือว่าพราหมณ์ฮินดู นะคะแล้วก็พระแม่โพสพ นะคะ พระเมขลากับรามสูร พลังงานของพระศิวะหรือพระอิศวร นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเทพเจ้าผู้ประทานพลังวิเศษความเจริญก้าวหน้า ขจัดขับไล่สิ่งชั่วร้าย นะคะแล้วก็ออกจากตัวมวลมนุษย์หรือว่า มีเทพผู้สร้างหรือว่าผู้ทำลาย นะอยู่ในตัวเองนะสามารถตัดสินหรือว่าสามารถจัดการบริหารหรือว่าคัดแยกคนที่คิดร้ายทำไม่ดีนะคะขับไล่ ออกไปจากตัวของตัวเองได้นะคะก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่เปี่ยมไปด้วยอำนาจวาสนาบารมี มีคนเคารพยำเกรง เหล่าศัตรู นะคะก็ยำเกรงพ่ายแพ้ เป็นผู้รอบรู้ในศาสตร์ต่างๆทั้งมวลแตกฉานคือเก่งทุกด้าน นะคะเชี่ยวชาญทุกด้าน สามารถที่จะนำประยุกต์มาใช้ช่วยเหลือแล้วก็เกื้อกูล คนอื่นๆได้ นะคะมีพลังงานของความมหัศจรรย์ในตัวเองนะคะโดดเด่นในเรื่องของความเข้มแข็งและอำนาจเหมือนกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ นะคะเรียกได้ว่า พลังงานของไพ่ใบนี้เป็นผู้ที่มีความร้ายแรงและความน่ากลัวในตัวเองมากๆมีพลังงานลึกลับ มีสิ่งเร้นลับนะมีสิ่งอาถรรพ์นะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลอยู่นะคะฉะนั้นมีทั้งพลังงานของเทพและพลังงานของ เรียกว่าเหล่าภูตผีวิญญาณนะคะที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแล นะคะแล้วก็พลังงานนะที่แฝงอยู่ในตัวของคุณเนี่ยจะช่วย ทำร้ายทำลายคนที่จองเวรให้พินาศย่อยยับเหมือนเป็นพลังงานของการสะท้อนกลับ นะคะสิ่งชั่วร้ายให้ พ้นไปจากตัวของคุณนะคะและสิ่งเหล่านั้นนะก็จะสะท้อนกลับไปกระทันหันด้วยนะคะ แม้กระทั่งคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณนะคะเขาก็จะได้รับผลทันทีนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ สภาวะของการที่จะไปเจอเพื่อนร่วมงานหรือว่าสังคมนะที่มันกดดันนะต้องใช้สมองใช้กำลังกายกำลังใจ นะคะในการทำงานในการรับผิดชอบนะเป็นงานที่เสี่ยงอันตรายมากๆและเกิดความผิดพลาดฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะมีสติปัญญานะคะเรียกว่ามีสติอยู่ตลอดเวลา นะคะแต่ก็เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษนะคะเฉลียวฉลาดมีไหวพริบเป็นเลิศ นะแก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงที นะก็จะเป็นกลุ่มคนที่ เกี่ยวกับในเรื่องของ การสำรวจ นะคะตำรวจนักสืบการขุดค้นสตันแมนนะงานที่เสี่ยงอันตรายต่างๆเนี่ย นะคะหรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนานะคะ เป็นคนที่มีในเรื่องของรายได้การเงินนะสะพัดคล่อง ไม่ขาดมือนะคะแล้วก็เป็นคนโชคดีมีโชคลาภอย่างไม่น่าเชื่อมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างมหัศจรรย์ นะคะหรือว่าการเงินเนี่ยนะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการทำมาหากินที่มันไม่ซื่อสัตย์มันไม่สุจริตนะคะเพราะว่ามีผลต่อพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นการเรียกว่าเสวยบุญนะคะถ้าแบบสร้างเวรสร้างกรรมสร้างบาปเนี่ยอาจจะบั่นทอนความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าได้ และพระแม่โพสพ นะคะเป็นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยความสำเร็จเงินทองนะเพิ่มพูนนะในเรื่องของการเงินประสบความสำเร็จในชีวิตนะเป็นบุคคลที่ฉลาดมีไหวพริบนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความทรงจำความจำเป็นเลิศในเรื่องของอาชีพการงานมีความละเอียดรอบคอบ นะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความสุขกับการจับจ่ายใช้สอย นะกิน นะมีความสุขดวงในเรื่องของการเงินดีเลิศอีกแล้วนะคะ คือคนที่มาเจอคลิปนี้จะเป็นคนที่ทำธุรกิจการงานหรือว่าการเงินเรียกว่าเงินเยอะเงินคล่องเงินไม่ขาดมือเงินสะพัดเงินมีโชคลาภนะคะ เรียกได้ว่าโดดเด่นในเรื่องการเงินมากๆทำธุรกิจการงานอะไรก็ประสบความสำเร็จ นะคะ และไพ่เมขลากับรามสูร ก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะต้องปกป้องคุ้มครองดูแล นะคะ ให้ เหมือนกับพ้นจากภยันอันตรายต่างๆนะคะ ก็เป็นในเรื่องของเกี่ยวกับ การที่เข้าไปแย่งชิง หรือว่า มีในเรื่องของการขัดขวางขัดผลประโยชน์นะคะ ในเรื่องของการงานที่ทำ ฉะนั้น ตัวของท่านเองเนี่ยก็ให้ระมัดระวัง ในการที่จะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน แย่งชิงนะตำแหน่งหน้าที่การงานกับคนอื่น หรือว่าธุรกิจการงานนะมีคู่แข่ง นะก็ต้องระงับยับยั้งอารมณ์ความคิด นะแล้วก็ใช้สติปัญญาต่อสู้ดิ้นรน นะคะแล้วก็ เหมือนกับว่าจะเจอปัญหาถาโถมเข้ามานะแต่ เมื่อเกิดความทุกข์อกทุกข์ใจแล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้มีผลต่อการทำงาน ต่อธุรกิจการงานได้ ฉะนั้น อาชีพหรือว่าการทำธุรกิจการงานเนี่ยคือเกี่ยวกับต่างประเทศ นะคะเกี่ยวกับการที่มีคู่แข่งระดับโลก นะก็ต้องอดทน นะคะแล้วก็มีความขยัน แล้วก็มีกำลังใจ ในการที่จะ เรียกว่า ทำธุรกิจการงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็เป็นในเรื่องของการที่จะได้เจอคู่แข่งที่น่ากลัวด้วย นะฉะนั้นก็จะต้องใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถ นะด้วยความอดทนด้วยความเด็ดเดี่ยวด้วยความกล้าหาญ นะคะมีเรื่องให้คิดมากมาย นะฉะนั้นอย่าเก็บเรื่องที่ไร้สาระ มาคิดนะเพราะอาจจะเกิด ปัญหาสุขภาพนะความเครียดเกิดขึ้นนะคะต้องรู้จักปล่อยวางแล้วก็รู้จักมองโลกในแง่ดีนะปัญหาการแย่งชิงการแข่งขันการชิงดีชิงเด่นการต่อสู้การดิ้นรนการกดดันในสถานการณ์ต่างๆนะต้องพยายามที่จะใช้หลักธรรมคำสั่งสอนนะคะของพระพุทธศาสนาเชื่อมั่นในความดีงามความถูกต้องนะคะถึงจะรอดพ้นจากพยานอันตรายต่างๆได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณตัวตนของคุณ คุณเป็นคนอย่างไร นะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนอย่างไร นิสัยใจคอนะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ การสร้างบุญสร้างกุศลสร้างกรรมดีนะคะสิ่งดีงามต่างๆนะคะตัวของคุณเนี่ย เป็นคนอย่างไรนิสัยใจคอเป็นอย่างไรนะคะ ขอเปิดพลังงานไพ่ใบใหม่ไพ่สำรับใหม่ นะคะว่าจะมีพลังงาน นะคนที่โดดเด่นมีความเก่งกาจร้ายกาจนะคะ เก่งนะเก่ง เรื่องของการหาเงินเก่งในเรื่องของธุรกิจการงานเก่งในเรื่องของ การสร้างความมั่นคงนะคะ แค่นี้ก็กินขาดแล้วเนาะ พลังงานของคุณนะคะ10ใบ The Tower นะคะ เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะเกิดขึ้นกับคุณ มีเหตุการณ์สถานการณ์ที่ มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะโดยที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยว่าอย่างคุณเนี่ยจะเจอสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะแล้วมันทำให้ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะแสดงออกถึงไหวพริบปฏิภาณ ความรู้ความสามารถนะซึ่งอาจจะมีบางคนนะหรือว่าคนอื่นๆนะเขาไม่คิดไม่คาดฝันเลยว่าตัวของคุณเนี่ยจะสามารถที่จะ เป็นคนที่ มีความโดดเด่นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่เด็ดขาด ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดและเป็นคนฉลาดมีไหวพริบ ด้วยพลังงานคุณอาจจะเป็นคนที่มีอายุไม่มากหรือว่านะคะในกลุ่มนักธุรกิจนักลงทุนเนี่ยนะคะเขามองว่าคุณเนี่ยยังเป็นเด็กเมื่อวานซืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วคุณก็นะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตอย่างรวดเร็ว นะ อาจจะประสบพบเจอปัญหาในเรื่องของการเงินธุรกิจการงานที่ล้มเหลวผิดพลาดนะถูกฟ้องร้องถูกคดีความหรือว่าถูกใส่ร้ายนะถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินแต่คุณ ใช้ความอดทน นะคะใช้ความฉลาดปราดเปรื่องของคุณใช้ไหวพริบปฏิภาณของคุณเอาตัวรอดแสดงออกถึงความชัดเจนความถูกต้อง นะคะว่าคุณเป็นคนจริงเป็นคนตรงเป็นคนชัดเจน และเจ็ดดาบเป็นคนฉลาด มีไหวพริบ นะคะไม่ได้ฉลาดอย่างเดียวเฉลียวด้วยมีไหวพริบปฏิภาณด้วยและแสดงออกว่าคุณ เป็นคนตรงๆนะคะเป็นคนเรียกว่าไม่ยอมหักนะไม่ยอมงอนะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับใครนะ ผิดพลาดผิดหวังล้มเหลวล้มละลายไม่เป็นไรฉันยังมีความรู้ความสามารถมีมันสมองมีไอเดียมีความคิดที่จะสามารถที่จะกลับมาฟื้นฟูธุรกิจการงานของฉันได้เพราะฉันเป็นคนเชี่ยวชาญ คือตัวของคุณน่าจะมีในเรื่องของ ประสบการณ์ตัวของคุณน่าจะมีเรื่องของความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะที่มันเหมือนกับว่า แม้คุณอาจจะ ทำธุรกิจนะคะ เป็นลูกน้องของเขา เป็นลูกจ้างของเขาแล้วล้มละลาย แต่คุณก็ยังมีไหวพริบ นะ คุณอาจจะมีการเรียนรู้ หรือว่ามีในเรื่องของพรสวรรค์บางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ย กลับขึ้นมานะคะ ทำธุรกิจการงานใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญประสบการณ์ของคุณนี่แหละ ทำให้คุณเนี่ยนะคะ The Hierophant เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ นะคะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ทำธุรกิจการงานล้มเหลวกี่ครั้ง จะพลาดกี่หนก็กลับมา ลุกขึ้นมานะคะ แม้เงินเราจะหมดไป เรามาขายแรง เรามาขายความรู้ความสามารถ เรามาขายความฉลาดนะ การรู้จักเอาตัวรอดนะคะ สร้างทุนขึ้นมาใหม่ แล้วก็ต่อยอดต่อไป นี่คือสิ่งที่คุณมีนะคะ คุณจะล้มกี่ครั้ง นะ แต่คุณก็ยังมีเหมือนกับว่าคุณอาจจะเหมือนกับเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะ ไปทำงานที่ไหนๆก็ไปเจอหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานหรือว่า ไม่มีความเจริญก้าวหน้านะคะ หรือว่าความสามารถของคุณคือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ผู้คนอิจฉา หรือว่าไม่ชอบขัดขวางคุณเลื่อยขาเก้าอี้คุณอะไรเงี้ย ท้ายที่สุดแล้วคุณก็มาค้นพบ นะความโดดเด่น ความฉลาด ความเก่งของคุณ ความเชี่ยวชาญของคุณ เฉพาะด้าน บางคนบางท่าน นะคะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเองจะเป็น ยูทูบเบอร์ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเองนะจะเป็นนักขายมือฉมังมือทอง เป็นเซลแมน เป็นค้าขายในออนไลน์ในโซเชียล หรือว่าทำอาหารทำกับข้าวเก่ง นะคะ ก็เปิดร้านอาหารขาย นะคะ ก็มีสูตรของเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่ อะไรเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่มันเป็นความพิเศษเฉพาะตัวของคุณที่มัน ปรากฏออกมาภายหลัง หลังจากที่คุณถูกกด ถูกบีบ ถูกบังคับ ถูกกดดัน ทำให้ตัวของคุณเปลี่ยนแปลง ดึงเอาความรู้ความสามารถพรสวรรค์ของคุณออกมาใช้ในท้ายที่สุดแล้วก็ประสบความสำเร็จ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความร้ายกาจที่ศัตรูคู่แข่งหรือว่าคนที่เขามองมาที่คุณเนี่ย ไม่ว่าเขาจะเคยเป็นหรือว่าเคยใช้ชีวิตร่วมกับคุณ เคยทำงานร่วมกับคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนร้ายกาจยังไง ร้ายกาจเรื่องอะไร มาดูซิ เพราะความร้ายกาจของแต่ละคน มีไม่เท่ากัน มีไม่เหมือนกันนะคะ ไหวพริบปฏิภาณมันจะเกิดขึ้น นะ เมื่อเราถูกกดดัน ถูกบีบคั้น ถูกบังคับนะคะ ความร้ายกาจมันจะเกิดขึ้น <laughs> นะคะ เรามาดูกันว่าความร้ายกาจของคุณที่ศัตรูเห็นเรื่องที่หนึ่ง King of Cups in Reverse ราชาถือถ้วย กับหัว The Hangman เขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาหรือว่าอ่อนน้อมถ่อมตัว นะคะกับทุกๆคนพูดดีกับทุกๆคนดูเซนซิทีฟดูเป็นคนที่เรียกว่าเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยอ่ะ ดูเจียมๆนะคะดูแบบอ่อนปวกเปียกอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆแล้ว คุณ เป็นคนที่มีของนะคะ เป็นคนที่มีในเรื่องของการ คมนะคำพูดก็คม ความรู้ความสามารถก็คือไม่ได้แสดงออกพร่ำเพรื่อ นะคะเป็นคนที่มักที่จะมีอะไรที่มันโผล่ขึ้นมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าเขามองว่าถ้าแบบเป็นผู้ชายเงี้ย คุณเป็นคนไม่เจ้าชู้คุณเป็นคนนิ่งๆเงียบๆขรึมๆ แต่ถ้าให้คุณกับเขาไปจีบผู้หญิง นะคะคุณกลับเป็นคนที่ ใช้ไม้เด็ดของคุณอะนะจีบผู้หญิงคนนั้นติด โดยที่คุณแบบ นั่งเฉยๆก็ได้นั่งส่งสายตาก็ได้คุณจะมีไม้เด็ดของคุณ นะหรือว่าคุณอาจจะมีคำพูดของคุณคุณอาจจะมีการกระทำที่คุณทำให้คนคนนั้น หลงรักหลงชอบหลงเชื่อถือคุณนะคะโดยที่คุณไม่ต้องแสดงออกทุกอย่างอ่ะมันมีไม้เด็ดอย่างเดียวเลย นะคะเรียกว่านี่แหละคือความร้ายกาจของคุณที่เขาไม่รู้ว่าคุณมีอะไรในตัวเองและคุณจะเอาออกมาใช้เมื่อไหร่ นะคะเขาบอกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยเป็นคนที่คาดไม่ถึงเลยนะ คุณอ้วนหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่นะคะคุณเป็นคนที่แบบมีไม้เด็ดมีของอยู่ในตัวแล้วจะหยิบออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อถึงเวลาคับขัน นะคะไม่รู้ว่าคุณซ่อนอะไรไว้แต่เขาไม่รู้เลยจริงๆนะคะแต่มองว่าคุณมีไม้เด็ดแน่นอน และความร้ายกาจของคุณก็คือคุณไม่ต้องพูดอีกแล้ว คนเราเนี่ยนั่งนิ่งๆก็แบบ ก็มีคนชอบเนาะ นะคะหรือว่าปล่อยกลิ่นอะไรป่ะ <laughs> The Devil เนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่แบบนั่งนิ่งๆนั่งเฉยๆนั่งหน้าขรึมนะคะนั่งบึ้งตึงก็ได้ แต่กลับทำให้ผู้คนแบบ The Devil อะหลงไหลนะ เคลิบเคลิ้มไปกับ การกระทำคำพูดของคุณก็ได้ นะซึ่งเขารู้สึกว่าเขาหลงไหล เขาคลั่งไคล้ในตัวคุณหรือว่าคุณอาจจะมีหน้าทองหรือว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของ กลิ่นที่มัน <laughs> ไม่ใช่สกังนะคะเป็นอะไรที่มันเหมือนกับทำให้หลงเสน่ห์ มันเป็นเสน่ห์ในตัวของคุณมันเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของคุณมันเป็นความที่แบบแต่ละคนจะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันแต่ละคนจะมีพลังงานของความลึกลับ นะคะน่าค้นหาแตกต่างกัน นะคะ มีเสน่ห์ที่มันเหมือนกับไม่ใช่เสน่ห์ของคนที่ มีในเรื่องของ ความเก่งความฉลาดอะแต่เป็นเสน่ห์ในเรื่องของความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นะคะ เนี่ยแปดดาบนั่งนิ่งๆก็หลงรักคุณได้อะหรือว่าคุณแบบ ส่งสายตาให้เฉยๆเขาก็ไปกับคุณแล้วเดินตามคุณไปแล้วเหมือนคุณมีเวทมนต์คาถาอะไรบางอย่าง นะคะทำให้เขาเดินตามคุณทำให้เขาหลงรักคุณหลงเชื่อคุณก็ได้ แม้จะรู้ว่าคุณเป็นคนร้ายกาจนะตลบตะแลงโกหกก็ตาม นะขนาดคุณโกหกนะ The Devil เนี่ยหรือว่าขนาดคุณดูแบบ ดูตัวดำดูแบบเหมือนปีศาจหน้าตาอาจจะไม่ได้สวยไม่ได้หล่อ แต่เขากลับเดินตามคุณได้อะเหมือนคุณมีน้ำมันพรายดีดใส่เขาอะไรเงี้ย นะคะนี่คือความร้ายกาจของคุณ และความร้ายกาจของคุณ ที่ศัตรูมองเห็น เขาบอกว่า เขาก็เจอคนมาหลายรูปแบบนะ เขาผ่านการคบหาหรือว่าผ่านการใช้ชีวิต นะอยู่กับคนอยู่กับสังคมมาหลายรูปแบบแล้ว แต่เขามีความรู้สึกว่า อย่างคุณเนี่ย คือเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานอ่ะเขามองว่าคุณอ่ะเพิ่งเกิดเมื่อวาน แต่กลับเป็นคนที่ สามารถที่จะทำให้เขา ยอมที่จะควักกระเป๋าจ่ายให้กับคุณได้อ่ะคือ คุณมีคำพูดหรือว่าคุณมีอะไรที่ ทำให้โน้มน้าวจิตใจของเขาแล้วยอมให้เขาควักกระเป๋าจ่ายเงินให้กับคุณได้จนหมดตัวได้ด้วย นะคะ คือมันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าอึ้งมาก ทำไมเขาต้องจ่ายให้คุณล่ะเพราะว่าคุณมีอะไรแน่ๆเลย นะคะคุณสามารถทำให้คนที่แบบมานั่งฟังคุณ มานั่งสนใจในสิ่งที่คุณทำแล้วควักกระเป๋าจ่ายเงินให้กับคุณได้นะแต่คุณก็เลือกเหมือนกันนะว่า ควรที่จะ หลอกลวงคนนี้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะคะซึ่งคุณอาจจะทำในรูปแบบของความถูกต้องก็ได้นะคุณสามารถที่จะ พูดหรือว่าทำให้ผู้คนควัก กระเป๋านะคะมีเงินในกระเป๋าแค่100 บาทแล้วก็จ่ายให้คุณได้อะประมาณเนี้ยนะคะ และคุณร้ายกาจขนาดที่แบบว่า The Temperance in Reverse คุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยด้วย บางคนบางท่าน คือแบบ อาจจะเป็นคำพูดหรือว่าเสียงที่ไม่ได้ไพเราะ หรือว่าอาจจะเป็นการนั่งนิ่งๆเฉยๆแต่ผู้คนกลับกลัว นะคะในความน่ากลัวคือ ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะเล่าต่อๆกันมาฟังต่อๆกันมาพูดต่อๆกันมาว่าคุณ เป็นคนที่ นิ่งมาก ใครคิดร้ายกับคุณเนี่ย ได้เจอภัยพิบัติแน่นอนอารมณ์เนี้ย ประมาณที่แบบเขาเล่าต่อๆกันมาว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแล คุณมีของดี ใครนินทาใครใส่ร้ายป้ายสีคุณ นะคะ เรียกว่าครูบาอาจารย์ปกป้องคุณ และทำให้สะท้อนย้อนกลับพลังงานสิ่งชั่วร้าย กลับคืนไปหาคนเหล่านั้นนะนี่คือสิ่งที่เขาพูดต่อๆกันมานะคะ แต่เขาคนนี้อาจจะไม่เคยทำก็ได้ หรือว่าอาจจะเคยทำก็ได้ แล้วเขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาทำร้ายคุณพูดร้ายต่อคุณเนี่ย มันสะท้อนย้อนกลับไปหาเขา เขาก็เลยมองว่า เฮ้ย ไม่เห็นคุณจะทำอะไรเลยอ่ะ คุณก็ไม่ได้พูดอะไรว่าเขา คุณก็ไม่ได้นินทาเขา แต่ทำไมผู้คนถึงรู้ความจริงก็ได้เช่นกัน และความร้ายกาจของคุณที่แบบ นั่งนิ่งๆอีกแล้ว นะคะ นั่งนิ่งๆ นั่งเฉยๆ แต่มีอำนาจ แสดงออกถึงการที่แบบ เป็นเสียงคำรามก็ได้นะ The Emperor เนี่ยนะคะ นั่งนิ่งๆ อยู่บนบัลลังก์เลย แล้วก็มีผู้คน มาสนับสนุนน่ะ พูดต่อๆกัน คืออาจจะมีคนกลุ่มน้อยก็ได้นะ ที่เหมือนกับว่ารับรู้ถึงความรู้ความสามารถของคุณ แล้วก็นะมีความไม่กล้าสู้คุณอะ เหมือนเห็นพลังงานอะไรบางอย่างในตัวของคุณนะคะ ผู้คนที่แบบเขาพูดหรือว่าเล่า ต่อๆกันมาว่า ความรู้ความสามารถของคุณ คำพูดของคุณนะสิ่งที่คุณรู้มา มันทำให้เขาเหมือนกับ คือสามารถหลุดพ้น หรือว่าสามารถจะเจอทางออกของชีวิตได้อารมณ์เนี้ยแค่คุณบอกแค่คุณแนะนำ นะคะคนที่มาขอคำปรึกษาจากคุณเนี่ย มีความสุข นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะอาจจะเป็นประสบการณ์อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเรียนรู้มาอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณเข้าใจ นะความต้องการของผู้คนเหล่านั้นก็ได้นะแล้วคุณก็อธิบายไปแล้วก็บอกไป และความน่ากลัวในตัวของคุณก็คือ คุณน่าที่จะเจอความวุ่นวาย คุณน่าจะเจอความสับสนความวุ่นวายนะคะของผู้คนมาแล้ว แล้วก็เป็นประสบการณ์ด้วยแล้วคุณก็เหมือนกับว่าคือคุณไม่ได้สนใจที่จะไปแก้ไข หรือว่าไปปรับเปลี่ยนหรือว่าไปอธิบาย นะให้ผู้คนเหล่านั้นเข้าใจคุณถูกต้องนะจะเกลียดก็เกลียดไป นะจะนินทาก็นินทาไปเลย จะใส่ร้ายก็แล้วแต่นะคะแล้วคุณก็เลือกที่แบบนั่งดูเฉยๆว่าท้ายที่สุดแล้ว คนเหล่านี้จะทำอะไรกับคุณได้ นินทาก็นินทาไปสิใส่ร้ายก็ใส่ร้ายไปสิ ประมาณเนี้ยแล้วคุณก็คือแบบยิ่งมีคนนินทาคุณมากเท่าไหร่ คุณยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น คุณยิ่งแสดงออกให้เขาได้เห็นว่า คุณเหนือกว่าเขา คุณเก่งกว่าเขา คุณไม่ได้สนใจคำพูดของเขานะ คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีเงิน มีทอง มีงาน มีอำนาจ มีวาสนา นะ ส่วนคนที่นินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณ หรือว่าพูดจาให้ร้ายคุณ ก็วุ่นวายอยู่กับ การนินทาคุณนี่แหละนะคะ เสียเวลาอยู่กับอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกัน ประมาณนี้เลย แล้วคุณก็นะคะก้าวไปข้างหน้า และความร้ายกาจของคุณก็คือ เมื่อคุณมีนะ มีความสำเร็จ นะ คุณก็ไม่ลืมที่จะแบ่งปัน ผู้คนอ่ะ เป็นคนจิตใจดีนะ เป็นคนทำบุญ เป็นคนสร้างบารมี เป็นคนที่เหมือนกับว่า คือไม่ถือโทษ ไม่โกรธใคร ไม่โกรธแค้นเคืองใคร นะคะ แล้วก็ให้อภัย แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือ ทำให้ผู้คนเหล่านั้น เขาตัดสินใจเลือกเองอะ ว่าการที่เขาทำกับคุณแบบนี้ท้ายที่สุดแล้ว มันก็ไม่ได้ มีประโยชน์ ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น เขาจะพูด เขาจะใส่ร้ายคุณ เขาจะนินทาคุณท้ายที่สุดแล้ว คนที่ จม อยู่กับคำพูด จมอยู่กับความทุกข์ก็คือพวกเขานั่นแหละนะ ไม่ใช่คุณ ท้ายที่สุดแล้วเขาจะเข้าใจเอง ว่าการที่หันมาสร้างบุญสร้างกุศล ทำดีกับคนอื่น หรือว่าไม่ได้คิดร้ายต่อคนอื่นท้ายที่สุดแล้ว สิ่งดีๆมันจะตามมาแน่นอนนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอน หรือว่าคนที่คิดร้าย หรือว่าคนที่ทำร้ายคุณท้ายที่สุดเนี่ย วิบากกรรม หรือว่า ผลของกรรมนะคะ จะลงโทษเขาเอง และตัวของคุณก็จะได้รับความยุติธรรม ได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมา ความไร้กาจของคุณนะคะ Queen of Cups ความที่ตัวของคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี มีเมตตา มีพลังงานของความ อ่อนโยน อ่อนหวาน ให้อภัย ให้โอกาสนะคะ แล้วก็ชัดเจนกับตัวเอง ถูกต้องนะกับสิ่งที่ทำ เชื่อมั่น ในสิ่งที่ เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่มันถูกต้อง แล้วท้ายที่สุดแล้วนะคะ แม้คุณจะ เหมือนกับเจอพลังงานของคนที่ทำไม่ดีกับคุณ ความทุกข์นั้นมันไม่ใช่เป็นของคุณ แต่ความทุกข์นั้นเป็นของพวกเขา นะ แล้วก็ชีวิตที่ไม่ประสบความสำเร็จ ชีวิตที่ไม่มีใครรัก ชีวิตที่เหมือนกับว่าคิดร้ายกับผู้อื่นท้ายที่สุดแล้ว ก็ไม่มีใครรัก ไม่มีใครชอบ แม้กระทั่งตัวเขาเองก็ยังเกลียดตัวเขาเองเลย ตัวเขาเองยังทุกข์ ยังไม่มีความสุขเลย ตัวเขาเองไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอดีตได้ ตัวเขาเองก็เหมือนกับว่าคือเหมือนสร้างกรรมให้กับตัวเองอะนะคะ อยู่ดีๆก็ไปเกลียด คนที่เขาดี อยู่ดีๆก็ไปอิจฉาคนที่เขาประสบความสำเร็จ อยู่ดีๆก็เหมือนกับว่าคือไปแย่งชิง นะในสิ่งที่ไม่ใช่เป็นของตัวเองมาเป็นของตัวเองท้ายที่สุดแล้ว นะคะก็อาจจะถูกตัดสิน หรือว่าอาจจะถูกสังคมนะคะ ตัดสินพิพากษาเขาท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่ได้รับความรักหรือว่าไม่ได้ถูกชื่นชม นะคะนี่คือความร้ายกาจของคุณคือแบบก็ฉันเป็นแบบนี้แหละฉันเป็นคนจิตใจดีฉันสามารถจะอดทนกับทุกสิ่งทุกอย่างทุกปัญหาได้และฉันสามารถให้อภัยทุกคนได้และฉันก็เชื่อว่าการทำดีของฉันการที่เป็นคนดีหรือว่า แล้วก็นะท้ายที่สุดแล้วผู้คนก็จะหันกลับมารักฉันเองเชื่อมั่นในความดีเชื่อมั่นในความถูกต้องชัดเจนกับตัวเองชัดเจนกับการกระทำของตัวเอง นะนี่คือความร้ายกาจของคุณนะคะตรงๆชัดๆนะคะเรียกได้ว่า เป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกชัดเจนกับการกระทำของตัวเองนะคะเป็นคนซื่อตรงเป็นคนเถนตรงมากเป็นคนรักความยุติธรรมรักความถูกต้องนะคะแม้จะมีโอกาสก็ไม่คิดจะเอาเปรียบใครนี่คือความร้ายกาจของคุณ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ